สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะคุยกันในเรื่องของการเลี้ยงจิ้งหรีดหน้าฝน การเลี้ยงจิ้งหรีดแต่ละฤดูจะมีข้อควรระวังต่างกันไปนะ ทีเนี้ยในเรื่องของหน้าฝนมันจะมาพร้อมกับความชื้น แล้วสิ่งที่สร้างปัญหาให้กับคนเลี้ยงส่วนใหญ่ก็คือการระบาดของตัวไรไม่ว่าจะเป็นไรแดงหรือไรขาว เขาจะระบาดหนักตอนที่เป็นหน้าฝน เนื่องจากเขาชอบความชื้นนะคะ แล้วหน้าฝนเองความชื้นเนี่ยสูง แดดก็จะไม่ค่อยมี ให้เราควรระวัง เนื่องจากว่าถ้าตัวไรแดงไรขาวเนี่ยมีจำนวนเยอะ สามารถทำให้แมลงเราทยอยตายได้จำนวนเยอะเหมือนกัน ฉะนั้นหากว่าฟาร์มไหนที่มีการระบาดของไรแดงไรขาวเนี่ย ก่อนลงเลี้ยงให้กำจัดก่อนนะ มันมียาฆ่าไรที่ปลอดภัยกับคนเนาะตามภูมิปัญญาชาวบ้านก็จะมีขายทั่วไป ไปสอบถามกับร้านค้าได้ ขอสมุนไพรที่สามารถกำจัดไรและไม่เป็นอันตรายกับสัตว์อื่น บอกงี้ก็ได้นะ แล้วก็มาทำการฉีดพ่น แล้วค่อยลงเลี้ยงอีกทีนะคะ จะช่วยการระบาดของไรแดงไรขาวเนี่ยไม่ให้เยอะจนกระทั่งทำให้แมลงเราตายได้ จากนั้นให้เฝ้าระวังนะ โดยเฉพาะแผงไข่นะคะ ไรนี่จะชอบมาก เนื่องจากว่าแผงไข่เป็นกระดาษ ไรเขาจะชอบอยู่ตามแบบนี้ล่ะ ตามกระดาษเปื่อยๆชื้นๆหน่อยเนี่ย แพร่พันธุ์ได้ไวเป็นแหล่งเพาะพันธุ์เลย ฉะนั้นการฆ่าเชื้อแผงไข่หน้าฝนเนี่ยค่อนข้างที่จะวุ่นวายหน่อย เนื่องจากปกติเราจะใช้ตากแดดเอาหลายๆแดดใช่ไหม ทีเนี้ยหน้าฝนแดดมันจะไม่มี เราก็ต้องปรับเปลี่ยน ใครที่สามารถทำเตาอบได้ก็ทำ ใครที่ไม่ทำเตาอบย่างกับเตาไฟก็ได้ แล้วแต่ว่าแต่ละท่านสะดวกในการฆ่าเชื้อแผงไข่แบบไหน ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการระบาดของไรได้นะคะ เตือนกันไว้สำหรับเพื่อนใหม่ที่กำลังจะเริ่มเลี้ยง หน้าฝนให้ระวังเรื่องนี้ด้วย มันก็จะมีข้อควรระวังหลายๆอย่าง ก็เดี๋ยวจะทำคลิปชี้แจงเป็นคลิปแล้วก็แนบไว้ให้ในช่องสำหรับศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมอีกทีนะคะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีจ้า